สูงกว่าเฮียนไอ้ที่ก็บ่ให้เฮ็ด ครัวที่ซื้อนั่น
โอ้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 
ครัวที่ไอ้ที่มันก็บ่ให้เฮ็ด
ไอ้ขี่ข้างหลังเลยลูก
คันนั้นนี่ตัวเฮียนสูงไว้ ตัวเฮียนสูงไว้ก็ครัว อ่าเขาเฮ็ดครัว
อันนี้ให้อีแม่เศร้านอนหม้องนี้เด้ออีแม่ไปนอนห้องเฮียนพุ่นเด้อแม่เด้อบัดนี้เนาะ
ไปไปนอนพุ่นแล้ว
เอ้ยนอนตั้งเฮียนพุ่นแล้วบัดนี้อีแม่
นอนเฮียนนอนตั้งเฮียนก็นอนก็ได้เราไปยากมายาก
ก็ขึ้นยาก
ไปแล้วนอนตารางเฮียนเก่าเฮียนเก่าก็ได้
ชูมาเสริมใหญ่ ก็เลยแค่อันนั้น
ขึ้นยาก
เก่า
บัดนี้มันเป็นจังซี่คันสิเฮ็ดไม้ผู้อ้ายอยู่หันกะต่ำแห้งกะย่านถมน้ำไปไหลอ้ายก็เลยอยู่จังซี่เลยบ่ได้โยก เออ เออย่านไปท่วมอ้ายอีกซั่นเด้
เขาเออเฮ็ดให้อยู่เขาก็จะบ่
เว้าเอา
มันมันว่ามันมาตั้งแต่เส้นเฮาดิเส้นลูกเส้นหลาน
ง่ายอยู่หรอกมันยัง
บ่อันขอได้พออันให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้ไปได้มา
แล้ว
มีหมองอยู่หมองเซา
บอกเพิ่น
อันนี้
แล้วก็บอกบุญเฮียนพร้อม
ยิ้มลูกยิ้มยิ้มแล้วสวยไหม
พ่อก็อยู่นี่ล่ะอันนี้เพิ่นมาเฮ็ดไม่คือบ่ได้คุ้มเรื่องงานหรอก อยู่จำเก่านั่นล่ะนั่นก็เลยบางทีก็
เออ
กันแปลกขึ้นไปบ่
เออเนาะ ว่าได้ยากเนาะแม่ขันหาขันแปดเนาะแม่ ไปขอเอา
แล้วมือแล้งไปนอนคุณแม่หนูยังมือเม็ดยังมาเด่นอยู่พี่
เออแม่น
ก็เลี้ยงกัน
ยังนอนไปนอน